สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชาอาหารเพื่อสุขภาพ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติ และประเภทของอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ธีรภาพปานคล้าย อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับอาหารบำรุงสมองค่ะ สวัสดีค่ะ นอกจากการที่เราเลือกรับประทานอาหารช่วยบำรุงสมองแล้วนะคะ เราควรที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่อย่างไรบ้างคะที่จะช่วยในการส่งเสริมการทำงานของสมองได้ค่ะ
ครับ อย่างที่เคยอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ นอกจากอาหารแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีพฤติกรรมที่ต้องทำร่วมกันด้วย
พฤติกรรม
ถึงจะช่วยในการพัฒนาสมอง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทำให้สมองเนี่ยเสื่อมถอยลงได้เร็วนะครับ
ค่ะ
พฤติกรรมแรกนะครับก็คือการทานอาหารเช้าอืมเพื่อไปอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ควรหลีกไม่ควรงดหรือว่าควรเว้นไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอาหารเช้าเนี่ยจะทำให้สมองได้รับพลังงานนะครับได้รับน้ำตาลกลูโคสไปเลี้ยงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก
ค่ะ
อันดับต่อไปก็คือเลือกอาหารที่มีไขมันต่ำนะครับ
อืม
ไขมันต่ำก็คือหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ของมันของทอดพวกนี้นะครับ จะส่งผลต่อการทำให้สมองเนี่ยไม่เสื่อมเร็วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อสำคัญเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ให้งดพวกไขมันเลยนะครับ เพราะว่ายังไงไขมันก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่นะครับ
ค่ะ ยังจำเป็น
อันดับสามใช่ครับ อันดับสามก็คือเครื่องดื่มที่เป็นคาเฟอีนนะครับหรือว่าแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ
แอลกอฮอล์นี้ทำลายสมองอยู่แล้วนะครับนั่นคนทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนกาแฟหรือว่าพวก ชาพวกนี้นะครับ ซึ่งในชาและกาแฟเนี่ยมันจะมีสารที่เรียกว่าแทนนินอยู่
อืม
นะครับแทนนินพวกนี้มันจะไปขัดขวางการดูดซึมของเหล็ก ซึ่งเหล็กมันจะมีส่วนช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเซลล์เม็ดเลือดแดงก็จะไปขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์สมองทำให้เซลล์สมองเนี่ยทำงานได้ปกตินะครับ
อืม
และอย่างหนึ่งคือเหล็ก เหล็กจะช่วยในการเรียนรู้ของเด็กได้ การเรียนรู้ของพวกเราได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเรามีภาวะที่เหล็กในเลือดต่ำหรือภาวะโลหิตจางนะครับ
ค่ะ
จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกได้ว่าความจำจะไม่ค่อยดีนะครับหรือบุคคลที่มีภาวะโลหิตจางอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
เวลาเรียนหนังสือหรือเวลาอ่านหนังสือหรือจำอะไรเนี่ยจะจำได้ไม่ค่อยดี หรือว่าเรียนหนังสือตอนบ่ายๆเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยรับอะไรละ จะรู้สึก
อืม
ง่วงนอน
อืม
อ่าตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ ก็คือการที่มีเหล็กน้อยนะครับ หรือว่าขาดเหล็กได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็คือออกกำลังกายและทำกิจกรรมในการฝึกสมอง การออกกำลังกายนะครับ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสร้างฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอล ซึ่งฮอร์โมนเนี่ยมันจะช่วยในการทำให้
อืม
สมองเนี่ยคลายเครียดนะครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าเครียดมากๆก็ส่งผลต่อการทำลายสมองได้
อืม ออกกำลัง อืมใช่ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าออกกำลังกายเยอะๆแล้วก็ฝึกสมองเนี่ยก็จะช่วยในการลดการทำลายสมองลงได้
ค่ะ
นะครับต่อไปก็คือดูแลสุขภาพหัวใจนะครับจะส่งผลต่อการดูแลสมองได้นะครับโดยปกติแล้วในร่างกายเราเนี่ย จะมีการสร้างกรดอะมิโนที่เรียกว่าฮอร์โมนซิสเทอีนขึ้นมานะครับถ้าฮอร์โมนซิสเทอีนเนี่ยมีในร่างกายมากๆก็จะส่งผลให้เราเป็นโรคหัวใจได้นะครับแต่ถ้าเรา
ค่ะ
มีมากอีกมันก็ส่งผลต่อความจำของเราได้ด้วยกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ
อืม ค่ะ
ส่งผลต่อการเรียนรู้ได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงเขาเรียกว่า
ค่ะ
พฤติกรรมในการที่จะทำให้เกิดโรคหัวใจขึ้นมานะครับต่อไปก็คือพักผ่อนและคลายเครียดการพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับสำหรับการดูแลสมองและดูแลร่างกายของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าวันทั้งวันเราใช้สมองมาเยอะแล้วนะครับก็ไม่ควรที่จะนอนดึกหรือว่า
อืม
ทำอะไรดึกๆหรือว่าทำอะไรเครียดๆอีกนะครับ
ค่ะ
เหมือนเวลาพักผ่อนเราควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ตื่นเช้าๆนะครับเพื่อจะได้รับอา อากาศที่บริสุทธิ์ในตอนเช้านะครับก็จะทำให้สมองเนี่ยไม่เสื่อมถอยลงไปเร็วแล้วก็ทำให้สมองเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็เต็มที่นะครับสุดท้ายก็ฝากเรื่องการดูแลสมองนะครับก็คือควรจะดูแลควบคู่กันทั้งการรับประทานอาหารและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้สมองเราเนี่ย ใช้ได้ไปถึงอายุเยอะๆเลยนะครับไม่เสื่อมสลายเร็วนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับอาหารบำรุงสมองเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ธีรภาพปานคล้ายเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ